หากพ่อแม่พี่น้องไอ้ body fucking job ที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น สมายเพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียวอู้หู เป็นไง เป็นไง โอ้โห ดูดิครับที่เห็นผมตีลังกาเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะผมกำลังฝึกซ้อมตีลังกาเพื่อจะไปสู้รบกับโควิดผมรู้สึกว่ามันชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้วช่วงเนี้ยแบบมันมาบุกทุกพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นมหาสารคามหรือแม้แต่ร้อยเอ็ดหรือแม้ทั่วทั้งอีสานแล้วก็เป็นทั่วทั้งประเทศไทยเช่นกรุงเทพหรือจะเป็นภาคเหนือเชียงใหม่หรือเป็นภาคใต้นครราชสีมานครราชสีมาอยู่ภาคใต้เหรอวะวัดยะลาอะไรเงี้ยภาคใต้อะโอ้ยเดี๋ยวนี้มันชักจะเหิมเกินแล้วนะโควิดเดี๋ยวเจอกันไอ้น้องคำเตือนหากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสามร้อยล้านปีโปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้แล้วก็อยู่กับช่อง CHATMONG ครับ เป็นบ้าอะไรเนี่ยอ้อยโอ้โหเมื่อกี้ตีลังการ้อนเลยเหงื่อแตกเลยครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเนี่ยผมเพิ่งแห้งเลยเนี่ยขอขอขอเพิ่มแอร์ก่อนช่วงนี้ก็โรคระบาดโควิดโควิดก็รู้สึกว่าจะแพร่หลายแล้วก็มีบางส่วนที่รักษาหายแล้วยังไงก็ถ้าแบบใครที่จะออกไปข้างนอกแล้วผมก็ใส่แมสป้องกันรักษาตัวเองด้วยนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ้าน้องๆพี่ก็ดูแลสุขภาพให้พี่ใส่แมสเล่นเกมปะล่ะแม่พี่อยู่นี่ ไม่ใส่ดีกว่าครับผมเพราะว่าช่วงนี้อ่ะขาดแคลนมีคนกักตุนไว้แต่บอกว่าไม่ได้กักตุน วันนี้ผมจะมาเล่นรถคันนี้นะผมก็คือ Dynamic Panda ก็คือรถที่มันแจกฟรีเมื่อนานมาแล้วก็คือตอนนี้ก็ยังแจกอยู่นะนี่นะครับผมอันนี้นะผมรับ A คาโบนัสรายสัปดาห์นะผมก็มาทำภารกิจนะผมแล้วก็นี่มาทำภารกิจแรกกันต้องใช้สองร้อยอันนะครับถึงจะได้ถาวรนะครับหรือถ้าสมมติใครที่แบบมีรวยๆแต่อยากได้ถาวรก็มาซื้อนี่เอานะครับผมสามารถซื้อได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบอันนะแต่อีกห้าสิบอันเราต้องไปทำ quest เอานะครับผมก็รีวิวรีวิวผมขอไม่รีวิวแล้วกันผมว่าน่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับน้องอืมเพราะว่ามันเข้ามาหลายเดือนแล้วพี่ก็เพิ่งมาเล่นนี่ไงเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นนะครับน้องๆผมก็จะขอเล่นในโหมดธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับในตาแรกนะก็แบบชิวๆไงอือหือเจอห้องอย่างไวประเด็นคือผมลืมอ่าน passive มันว่ามันทำอะไรได้บ้างอะประเด็น ผมว่าผมน่าจะเอาอยู่นะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นคนน่ารักน่ารักปะ ผมเห็นนะเมื่อกี้น่ารักน่ารักอะแต่แบบอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไง Deadly บี เอ็น เอส หรอกะโหลก what ใครมาคอมเมนต์คลิปผมว่ากะโหลกเนี่ยผมผมขอปิดการแจ้งเตือนก่อนแล้วกันไหนเอ่ยโอ้โหดูรถแต่ละคนอุ้ยดูดิคนนี้ก็น่ารัก อาซีออซิชาหรอนาลงนาลงเหรอวิน่ารักจังเมื่อกี้แต่รถผมน่ารักกว่านะครับรถผมน่ารักกว่าน้องๆทุกคนเลยนะครับผม ผมขอแบบชมได้ปะเฮ้ยเอสโกดเลยเหรอเพิ่งเห็น มาดูรถอันน่ารักของผมซึ่งผมยังไม่ อ่าน passive มันเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อะไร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 จ๊ะนี่ไปแบบชิวๆไปแบบชิวๆโอ้โหทำไมรู้สึกว่าเอ็นแทงมันขึ้นยากจังอะ เดี๋ยวผมคิดไปเอง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับด่านนี้บอกไว้ก่อนนะว่าฉัตรมงเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นอะไรเลยตอนเนี้ยนี่ด่านเล่นไม่เป็นยังจะชนะเหรอเนี่ยอุ้ยเป็นไปไม่ได้ โอเคผมขอดีแบบปกติก่อนแล้วกันนะผมเฮ้ยเฮ้ยเอสโกดมาแล้วว่ะเอสโกดมาว่ะ เออ เอาชนเหมือนกันนะเราอุ้ยอย่ามาเบียดผมดิเธอเธอน่ารักอ่ะ นี่นี่เรามาได้เฮ้ย passive ติดเฉยตอนนี้ก็ชิวๆแล้วกันนะผมตาแรกก็ไม่ได้เล่นใน rank ไงเดี๋ยวตาต่อไปเลยค่อยเล่นใน rank โอ้โหเฮ้ ไปดิโอ้โหนี่ขนาดผมเล่นไม่เป็นเลยคือแบบเลี้ยง boost โง่มากกับเมื่อกี้แบบบริหารในตัวอย่างมั่วครับแต่ก็ยังที่หนึ่งอะครับทุกคนดูดีดูดิ ดีเป็นกิโลนี่เป็นไงผมต่อให้ไงผมอยากตกข้างล่างไงประเด็นแอดวงแอดวานนะเบลเข็ม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป นี้ชนไปหนึ่ง step back ไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บีโอ้วะตรงนี้ต้องเลี้ยง boost มา โอ้โห ชิลมากๆเลยแม่นี่ไม่ต้องกดในโตเลยปะ ดูดิไม่กดในโตยังไม่มีใครแซงครับตรงนี้ต้องเลี้ยง boost ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันต้องเด้งอ่ะสักทีนึงอ่ะผมว่า ช่วงนี้ผมก็กำลังฝึกเล่นแบบไม่แตะเบรกนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ที่ผมลองเล่นแบบจริงๆจังๆกับน้องนักแข่งที่เป็นอันดับสามของประเทศอ่ะผมรู้สึกว่าผมแตะเบรกไปเยอะมากก็มีคนคอมเมนต์หลายคนว่าพี่พี่พี่มอสพี่เบรกมันใช้แค่แบบยามจำเป็นนะครับไม่ต้องแบบแตะตลอด ก็ ที่หนึ่งอะครับไม่ค่อยอยากพูดเยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็ที่หนึ่งนะ อุ้ยดูดิเขาร้องไห้ด้วยโอ้ผมไม่ได้ทำร้ายเขาเลยอะเธอเราขอโทษถ้าเธออยากเป็นที่หนึ่งตลอดมาอยู่ในใจเราสิเราจะให้เธอเป็นที่หนึ่งตลอดเลยนะเธอ มาผมขอออกมาอ่าน passive รถก่อนแล้วกันยังไม่รู้เรื่องเลยครับผม passive รถผมระยะเวลาไม่ได้ boost เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจาก landing ก็คือหลังจากที่เราตกพื้นมาแล้วนะผมก็คือกด landing แล้วมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดแบบไม่ใช้ boost จะเพิ่มขึ้น สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในหกวิก็คือหลังจาก landing แล้วมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ความเร็วปกติแบบไม่กด boost ไม่กด nitro เลยจะเพิ่มขึ้น สาม กิโลเมตรนะครับผมรู้สึกจากการเล่นเมื่อกี้รู้สึกว่ารถมันหนักๆนะผมขอว่าแบนอ่ะ Star Whisper ป่ะ ยังเล่นไม่เป็นอ่ะด่านใหม่ไงผมยังเล่นด่านใหม่ขอแบนด่านยากๆก่อนแล้วกัน ขอไฮเวย์วันได้ปะ นี่ไงทำไมกูไม่แบนด่านนี้ล่ะ <laughs> ด่านนี้ก็ยังเล่นไม่เปลี่ยนหมดด่านเมื่อกี้ก็เล่นไม่เป็นด่านนี้ก็เล่นไม่เป็นแล้วด่านนี้ใน rank ด้วยไงประเด็นอะจะรอดปะเนี่ยช่วงนี้ก็โควิดทำทำพิษร้ายแรงเยอะมากครับผมแล้วก็คือหนึ่งอย่างก็คือร้านตัดผมแล้วดูผมผมดิผมผมยาวมากผมอยากตัดผมแล้วมาดูดิทุกคน โอ้ยโควิดเอ้ยร้านค้าก็ปิดหลังหลังกี่โมงนะหลังสามทุ่มปะที่จริงสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเขาก็เริ่มปิดกันแล้ว สยามสยองสหนึ่งไปครับผม บอกไว้ก่อนนะว่าด่านนี้ฉันเล่นไม่เป็นนะจ๊ะ ปาดนี่แก แกบังอาจชนฉันอย่างนั้นเหรอ ใครเมื่อกี้ เผยตัวตนออกมา อ้าวมีทางลัด <laughs> เฮ้ยวัดโอ้โหชิลจังเลยผมขับชิลจังเลยครับผมทีนี้ ไปไปเฮ้ย passive ติดรัวๆเลยว่ะ อุ้ย ก็คือเป็นรถสายแบบสายบินอยู่นั่นแหละรถคันนี้ โอ้โหดูแต่ละคนครับผมนี่เป็นไงผมฉิวเฉียดแอนด์ชิวชุด โอ้ดีไปอุ้ยโอ้ดีไปอุ้ย เฮ้ยเธอรอเราก่อนดีเราเล่นไม่เป็นนะอุ้ย โอ้ยแพนด้าแพนด้าไอ้รถแพนด้าคันนี้อุ้ยมันต้องไปทางซ้ายเหรอโอ้โหโอ้โหทำไมเธอไม่สอนด่านเราเล่นเลยอะฮะ ทางซ้ายมีทางลัด นี้เป็นไงเป็นไงผมผมเข้าได้นะครับทางลัดเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าผมแบบเล่นเป็นนะอุ้ยนี่ผมที่หนึ่งนี่ขนาดเล่นไม่เป็นยังแบบแซงง่ายๆเลยเนี่ย เห็นปะดูดิที่สี่แล้วแป๊บเดียว ขอติดสามอันดับได้ป่ะจ๋าทุกคน ฟึบฟึบตรงนี้ทางลัดครับผม ทางลัดเฮลเฮลมีโอ้โหช้ามากจ้ะลูกแพนด้าจ๋าแพนด้าโอ้ยมีคนตกลงไปข้างล่างครับผม โอ้โห ผมเล่นไม่เป็นเฉยๆนะรอผมก่อนเล่นไม่เป็นผมก็จะแซงให้ได้เลยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ถึง หนึ่งแสนสามร้อย ไลค์ เฮ้ยผมขึ้นมาที่สามได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยผมขึ้นมาที่สาม เฉยเลยได้ไงไม่รู้ ทางซ้ายอุ้ยไม่ทันสวยละทางขวาก็ไม่ทัน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผม นี่ผมเข้าทางลัดด้วยแหละเห็นไหมเป็นไงผมฉลาดป่ะทุกคน น้องๆหนูๆ everybody fucking job ผมฉลาดไหมครับผม นี่เป็นไงผมที่สาม นี่เล่นไม่เป็นนะครับเนี่ยโอ้เฮ้ยนี่แกเล่นไม่เป็นเหรอมอสใช่ครับผมผมเล่นไม่เป็นแต่ผมได้ที่สามเฮ้ยนี่แกเก่งจังเลยถือว่าแกมีแววในการเล่นด่านนี้นะเฮ้ยใช่เหรอครับเนี่ยผมมีแววเหรอครับใช่แล้ว เป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้อ่านคลิปนานไงเบอร์เบอร์หน่อยสมองเบอร์เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน เวลาโคมากระทันหัน
What the fuck are you doing?
มาครับผมตาที่สามแล้วผมขอแบนด่านอืมอืมด่านอะไรดีหน้าผมขอแบนด่านอ่ะไวเวสแล้วกันนะครับทุกคนผมขอไดโนเสาร์เวอร์นอตซีออต โอ้โหรถอะไรกันอะรถนี่มันรถสายฟรีหรือเปล่ารถที่มันเป็นหน้าแบบไทแรนโนซอรัสหรือเปล่าสู้รถหมีแพนด้าหรือเปล่าหมีแพนด้าก็สายฟรีนะสายฟรี versus สายฟรีมาดูซิว่าใครจะโหดกว่ากันน้องเนาะก็ช่วงนี้นะครับถ้าสมมติใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมนะครับแล้วก็สยามสยองสหนึ่งปลายครับผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือช่วงนี้มันเป็นที่แบบคนกักตัวกันแล้วผมคิดว่าอยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์ช่วยกันว่าเฮ้ยอยากให้พี่มอสทำคลิปอะไรอยากดูอะไรอยากดูมงคลหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูนะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำคลิปตามใจคนดูไง แต่ตอนเนี้ยต้องตามใจกูก่อนเนี่ยกูยังไม่ได้ที่หนึ่งเลยในประเด็น เอา มันจนผมมาทุกคน <laughs> โอ้โหกะจะเมาที่หนึ่ง โอ้โหที่สี่แล้วครับ มา ที่เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไร ผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาพลายหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาตาตามอยู่ไปหาปูปูชาว่า โอ้โหครับทุกคนช่วยผมด้วยโอเวอร์ดีไป ซี ดับเบิลยู อุ้ย เฮ้ยนี่มันรถสายฟรีไทเลนโดซอรัสนี่ แกจะแซงฉันอย่างนั้นเหรอนี่ฉันรถแรงกว่าแกนะฉันไม่มีแพนด้านะนี่หน้าจุ่มไปดีหน้าจุ่มไปดี เขาเรียกว่ากันบังลายไม่ให้เขาวิ่งครับผมเก็บเป็นแทงนิดนึงตรงนี้นะครับแล้วก็โอเวอร์ดีไปเลยครับทุกคน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปโอ้โหที่หนึ่งที่สองคือแบบเหมือนรีบไปเปล่าหรือจะให้ผมแบบ เล่นรถที่แบบโหดๆเอาจริงเลยหรือเปล่า นี่มันเป็นรถที่ผมไม่ถนัดเฉยๆนะครับ โอ้โหนิดเดียวให้ผมรอดหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยกดผิดกดผิด นิ้วชี้นิ้วชี้ไปโดนเฟือง what เอ้ยเอ้ยต้องแซงให้ได้ต้องติดสามอันดับแล้ววะ ขอแค่สามอันดับละเพื่อนขอละ ขอแค่สามอันดับพอ เลี้ยงบูทเลี้ยงบูทปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนีไปไงไปไงล่ะไม่ค่อยอยากโม้เท่าไหร่นะครับแต่ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดสามอันดับนะครับ นี่ผมปล่อยมือเข้าเลยนะเนี่ย Fuck you! ไม่ใช้มือเล่นได้ที่หนึ่ง What the fuck เฮ้ยนี่จะเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่านะเอาเป็นว่าข้าขอใช้ Chase of Glory หน่อยละกันเพราะว่ามันเป็นรถที่ข้าถนัดมากที่สุดเลยดูซิว่าข้าจะสามารถได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะโอ้โหดูดิครับมีแต่ด่านอะไรก็ไม่รู้ผมขอแบน Mermaid แล้วกันเฮ้ยด่านนี้เป็นรถที่ผมถนัดผมขอโยบานเชสได้ปะ Penguin Island นี่มันเป็นไม่น่าเอาด่านนี้เข้ามาใน rank ประเด็นผมว่านะ คือแบบมันเป็นด่านที่แบบมันเหมาะสำหรับ item อย่างเดียวไม่น่าเอามาแบบเป็น racing อ่ะ อุ้ย แก้มเนยเหรอกามินเนยเหรอแก้มเนยกามินเนยหน้ามึงอ่ะมันอ่านว่าคามิเนยสี่สิบแปดด้วยอุ้ยน่ารักจังอ่ะ บี เอ็น เค เหรอชื่ออะไรอ่ะผมผมผมไม่ค่อยได้ติดตาม บี เอ็น เค ผมเลยไม่รู้อะแต่มีสี่สิบแปดดูดีวิวห้าสิบหกด้วยน่ารักจังดูดิ เอฟ ซี ฮะอุ้ยเขา เอฟ ซี ได้ด้วยไอ้เกิดเขาคือใครวะเนี่ย เดี๋ยวจบตอนนี้ไปหากันครับผม สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคม่ากระทันหัน
ชีพกับแล้วมีสองพี่น้องขายของในคลอง
ขอแซงหน่อยจะเป็นไรไปขอชนตูดหน่อยจะเป็นไรไป โอ้โห จะชนตูดอะมันได้แกฟัก ผมว่าผมแซงไอ้หน้ายิ้มปุรีปุรีนี้ได้ผมเชื่อผมปะ เพราะว่าผมสามารถแซงมันได้ดูแล้วกัน นี่เป็นไงผมสามารถแซงมาได้แล้วนะดึงอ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 ุ้ย ลูกโคตรเท่เลยเมื่อกี้ I believe I can fly อ่ะฮะ เป็นไงผมสามารถแซงมันได้นะไอเนี่ย อุ้ยนี่เขาเรียกว่าอ่อนให้ครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปจ้าแม่ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้โอ้ว่าดีหน่อยเร็วกมินเนยจ๋าตามฉันมาเร็วเธอเขารู้เรารู้ว่าเธอแบบอยากได้ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะอุ้ย ผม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 อ่อนให้อึด อึดอึด <laughs> มาเดมาเดตาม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 มาเดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหผมเล่นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าวันนี้ผมเล่นกากากครับผม อุ้ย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 มาจากไหนกันมาจากไหนกันอุ้ยก็มีเนยที่หนึ่งไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราชนแกล้งชนคือแบบเราอยากให้เธอได้ที่หนึ่งไง หรือแบบอยากให้เราแซงคืนไหมล่ะเราสามารถแซงคืนได้นะกมินเนย เขาชื่อว่ากมินเนยปะวะ ไปแล้วครับผมไปแล้วเด้งดึงหน่อยเร็วอุ้ยน่ารักจังเลยเธอ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมันมาเบียดผมอะ เราเราให้เธอได้ที่หนึ่งไงอุ้ย เราให้เธอได้ที่หนึ่งไงเราเห็นว่าเธอน่ารักใสๆไงล่ะเธอ มันเป็นหนักๆไงไม่รู้อะยังเล่นไม่ถนัดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝึกซ้อมรถเล่นรถหมีแพนด้าก่อนนะครับทุกคนก็ไงก็ถ้าสมมติใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้นะผมคิดยังไงกับรถหมีแพนด้าหรือใครอยากได้รถอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะไปกระซิบบอก จี เอ็ม ว่า จี เอ็ม แจกรถหน่อยนะแบบนี้โอเคป่ะโอเคป่ะขอไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยได้ไหมนะครับทุกคนโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยมือกดดีกริ่งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครผิดพลาดกันในต้องขอกราบ อภัยมานะที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!